ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะก็ วันนี้วันอังคารนะที่ 25 มีนาคม นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่า จะบอกว่าข่าวดีไหมก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นได้ไม่เต็มปากนะครับนะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่ตลาดสหรัฐเขาดีดกลับมานะครับ มันเป็นประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คุณทรัมป์ประกาศภาษีใช่ไหมครับพวกนักการเงินเนี่ยเขาก็กังวลไปก่อนนะฮะว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ จะกังวลเรื่องเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นถูกไหมครับ แต่พอรายงานจากบลูมเบิร์ก นะฮะออกมาในช่วง วันอาทิตย์ของเวลาของเขาอะนะครับซึ่งมันก็เป็นแบบ ตั้งแต่ ตลาดญี่ปุ่นเปิดนะครับเวลาประมาณนั้นแหละนะค่ำๆวันอาทิตย์อะไรแบบนั้น นะครับก็ข่าวก็ออกมาในทำนองที่ว่าสิ่งที่พวกนักการเงินกังวลกันนะอาจจะกังวลเกินไปนะครับเรื่องของมาตรการภาษีอาจจะไม่ได้แบบ เลวร้ายตามที่นักการเงินเขาคาดนะครับ แค่นั้นแหละครับคือจะบอกว่าเป็นข่าวดีไหมคือ คุณคิดว่าคำว่าแย่น้อยกว่าคาดเนี่ยมันเป็นข่าวดีไหมล่ะ สมมุติว่า อันนี้คือผมพยายามจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ สมมุติว่า คุณคิดว่า ลูกคุณเนี่ย นะหรือว่าลูกเอาลูกผมแล้วกันนะอย่าว่าแต่ลูกคนอื่นเลยเอาลูกผมมาสมมติว่าลูกผมเนี่ยสอบได้วิชาหนึ่งอะนะได้ด็อกนะฮะ แต่ เขาเรียกคือเราคาดว่าลูกเราจะได้ด็อก คือดูจากวิชาเนี่ยเราคาดว่าลูกเราจะได้ด็อกแต่ผลออกมาคือมันได้ C อย่างเงี้ย ถามว่า C มันดีกว่าด็อกไหมครับมันก็ดีแต่ถามว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีไหมก็ไม่เนี่ยคือนี่คือความหมายของคำว่า แย่น้อยกว่าที่คาด นะครับแย่น้อยกว่าที่คาด ดังนั้นพอแย่น้อยกว่าคาดเนี่ยตลาดเลยดีดกลับขึ้นมานะครับนะซึ่งโลกการเงินก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะฮะคือเล่นกันบนคำว่าดีกว่าคาดแย่กว่าคาดนะครับ นะครับส่วนไอ้คาดหวังผิดไปเลยนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับนะก็คือเทียบ ดูตามด้านบนเลยนะฮะเทียบตามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะว่า คือถ้าเกิดเราดูจากจุดต่ำสุดนะครับของดัชนีนะครับอันนี้ผมเทียบไปดูนะฮะเล่าให้ฟังนะครับเนี่ยมีจดตัวเลขมาแล้วนะจดตัวเลขมาแล้ว คือจากวันที่13มีนาคม2568นะครับS&P 500เนี่ยทำจุดต่ำสุดนะฮะแล้วตลาดหุ้นไทยก็ทำจุดต่ำสุดนะครับเหมือนกันคือเทียบจากวันนั้นมาจนถึงราคาปิดของ24มีนาคมนะ S&P 500 เนี่ยฟื้นตัวอยู่ที่ประมาณ 4.45% นะครับ ขณะที่ Set Index เนี่ยนะครับฟื้นตัวเนี่ยเอาราคาปิดเมื่อวานนะก็คือราคาปิด 24 นะ ฟื้นตัวมาประมาณ 2.62% นี่คือ S&P 500 ที่ตัวเลขฐานสูงกว่าไทยนะฮะ เพราะไทยเราลงมาเยอะถูกไหมครับ ฐานต่ำถูกไหมฮะ ส่วน S&P 500 เนี่ยเขาฐานสูงเห็นไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอเทียบจากจุดต่ำสุดเนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐฟื้นตัวดีกว่าหุ้นไทย ก็คือในช่วงเวลาดังกล่าวนี่แหละจาก 13 มีนาจนถึง 25 มีนาเนี่ยอาจจะถึง 24 มีนาเนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐบวก 4.45% หุ้นไทย Set Index บวก 2.62% นะครับนะนี่คือประเด็นที่1นะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่มีหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับก็อุ่นใจมากกว่านะครับคำถามคืออุ่นใจยังไง ผมเทียบจากตัวเลข ถ้าเกิดคุณเรียนเทคนิคมาเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งกฎข้อหนึ่งข้อสำคัญของ Technical Analysis คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟ ทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟนะไม่ว่าคุณจะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไร เจ้ามงเจ้ามืออะไรก็ตามแต่ปัจจัยการเมือง ปัจจัยสังคมวัฒนธรรม ปัจจัยการค้า ปัจจัยอะไรก็ตามแต่ไอ้คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟเนี่ยพอมันวัดเป็น performance มันจึงเห็นภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูในมุมของ year to date นะครับก็คือเทียบจากช่วงสิ้นปีที่แล้วก็คือสิ้นปี 2024 นะครับจนมาถึง 24 มีนาคม ปัจจุบันนะก็คือราคาปิดเมื่อวานแหละนะครับ S&P 500 นะครับผมขออนุญาตดูตัวเลขนะครับลบ 2.35% ดังนั้นคนที่มีกองทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับกองทุนที่เป็นS&P 500 นะครับที่เป็นสินค้าอ้างอิงพวกนี้นะฮะลบประมาณ 2.35%คุณเครียดไหมครับอันนี้ผมก็ตั้งคำถามนะฮะ Set Index นะครับลบ 15%ประมาณ 15% year to date นะครับแล้วก็หุ้น Magnificent Seven ลบโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยนะครับลบประมาณ 10%หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Magnificent Seven 7 ตัว กระจายความเสี่ยงเท่ากัน ตัวละประมาณ 10 14% 14 14 14 14คูณ7 98%สมมุตินะ คุณจะลบประมาณ 10%นะครับ ถ้าคุณซื้อ Magnificent Seven นะ กระจายความเสี่ยงเท่ากันนะ คุณจะลบ 10%นะครับ NASDAQ เนี่ยลบประมาณ 3.96% NASDAQ ลบ 3.96%ผมแถมให้อีกตัวหนึ่ง ดัชนีเทลอาวีฟ 35 ของอิสราเอล บวก 2.99% ประเทศที่ยิงกันต่อ ฮามาสนะครับเนี่ยที่ไปฉีกสัญญาหยุดยิงแล้วยิงเขาต่อ บวก 2.99% ดังนั้นเนี่ยลองคิดดูครับลองคิดดู ลองพิจารณาข้อเท็จจริงดูนะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ไปก้าวก่ายเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เรื่องอะไรเพราะว่าถ้าเกิดในตลาดการเงินเนี่ยสมมุติคุณเชื่อเทคนิคอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างสะท้อนในเส้นกราฟ ดังนั้นในคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนักลงทุนก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไรถูกไหมครับโครงสร้างตลาดเหรอโครงสร้างตลาดหุ้นในแต่ละประเทศเหรอหรือว่าปัจจัยเรื่องภาษีเหรอหรือว่าก็สุดแล้วแต่ที่คนจะนึกกันนะครับนะดังนั้นเนี่ย ในความที่ตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยอย่างที่ผมพูดในหลายๆคลิปนะครับที่ มันจะมีคลิปอยู่2คลิปที่คนตามเป็นหลัก 5-6 พันนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณ คนฟังด้วยนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่าหุ้นไทยมันเสียเวลาเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าเราด้อยค่าหุ้นไทยไม่ใช่เนี่ยผมเทียบจากจุดต่ำสุดอ่ะ13 มีนาปี68จนถึงปัจจุบันน่ะ24 มีนาปี68นะครับ10 กว่าวันเนี่ย2 อาทิตย์เนี่ย หุ้นไทยขึ้น 2.6% แต่ S&P 500เนี่ยบวกมา 4.45% ขึ้นมา 4.45% นั่นแหละครับคือผมไม่ได้โปรสหรัฐไม่ได้โปรอะไรคือเราดูตามตัวเลขทางการเงินจริงๆนะครับแต่ทีนี้ที่มันเกี่ยวข้องจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนในเส้นกราฟเนี่ย นักลงทุนลองพิจารณาดูครับ คุณลองพิจารณาดูข้อเท็จจริงดูว่าเป็นยังไงนะครับดังนั้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเนี่ยนะครับก็คงจะคาดหวังว่าอย่างที่นักการเงินเขาคาดหวังเลยครับว่าเรื่องของมาตรการภาษี ขอให้ออกมา แย่น้อยกว่าที่คาดนะครับแล้วเดี๋ยวพอเดือนเมษายนเนี่ยซึ่งเฟดก็ไม่มีประกาศอะไรถูกไหมครับไม่มีประกาศดอกเบี้ย ก็ไปลุ้นกันที่งบการเงินไตรมาสที่1 2568นะครับไปลุ้นกันต่อดังนั้นขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ผมคาดหวังแน่นอนผมหวังเหมือนเดิมครับว่าตลาดโลกฟื้นนะครับหุ้นไทยฟื้นนะฮะแต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงเห็นไหมครับว่าหุ้นไทยเราฟื้นน้อยกว่าโลกนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอว่าคือไม่ได้มองแค่ในมุมที่ลงอย่างเดียวคือตอนที่ตลาดโลกปรับตัวขึ้นเนี่ยเราก็ขึ้นน้อยกว่าโลกดังนั้นพอมันเสียเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นอุปสรรค ต่อการตัดสินใจ นะครับดังนั้นผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ